ค่ะ
กินไหม
คุณพ่อ
ไอติม
กิน
ค่ะ
กินกับพลอย
ค่ะพลอยพลอยอ้าว
ให้ยายพาไปซื้อเลย บนน่ะเลียเลียไอติม
อะไรอะไร
จะเลียตนแท้
โอ้ขอโอ้เดี๋ยวตาเว็บคุยตาไปซื้อให้
เดี๋ยวให้ให้ให้ตาไปซื้อนี่ไงไอติมลูกโอ้ยมันละลายเหมือนหรอ
แค่แบบเลี้ยงเสีย
นี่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  อืม
เดี๋ยว
แต่เลียตนแท้อยากกินไอติม ไปเซเว่นไปซื้อที่เซเว่นนะลูก
เลี้ยงไอติม พลอยจะเรียกหนังไม่ใช่พลอย
กินอะไร
เออพี่พลอยทำอะไรอ่ะ
เอาเอาเอาเลียเลีย
กินไอศครีม
กิน
โอ้ยแต่เลียตัวลูกก่อนยังไง โอเคพ่ออาบน้ำนอนก่อนนะ ไปแล้ว ให้ตาพาไปซื้อเด้อ
เนาะ เซเว่นซื้อไอศครีมแล้วลูกเนาะได้โอ้เราไปซื้อเอาเลย
อ่ะจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนบ๊ายบาย
เลยเนาะ โอ้ยไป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 ตาจ๋าตารถออก
จุ๊บ
หน่อย
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บนะพ่อ เอิ้น จุ๊บจุ๊บจ้า
กินข้าวอยู่ กินข้าวกับอะไรลูก
ไข่มดแดง
ไข่วู
ข้าวกับต้มปลาเหรอคะ
เช้าตอนสาย
ต้มปลานิล ไข่มดแดงอย่างนี้เหรอคะ
ไข่มดแดง
อื
อร่อยไหมครับ
กินข้าวกับไข่มดแดง
ลุงชายลุงจัง
อร่อยบอ แซ่บบอ แซ่บบอจ้า อืม แปลกอีกบหน่อยพะนะ
กบน้อยแกว่า
ยังไงจังหูจักว่ากบหน่อย
กบน้อยว่า
อ้อมหวกไว้พี่น้อง อืม ตะกี้บ่กินเลย
โอเคนิด
โอ้ยเผ็ดอีกแล้ว น้ำมาตา ใส่ใส่น้ำลูกหลาใส่ โอ้ยตาวิ่งแล้วเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
ถือเอาลูกถือเอา
เดี๋ยว
โอ้ยเผ็ด
เอาไปตั้งไว้ตั้งไว้ไกลไป
ย้ายกับมกใส่บักพริกจักหน่อย
ตั้งไว้ไกล
ตักมาเอาพริกบักหลายพี่น้อง
ดูกดเด็ด
เอาพริกบักหลายมาพี่น้อง
โอ้มด
โอ้ยหมด
เดี๋ยวจับจุ๊บ จุ๊บโค้งจับ